การลุกเดินจากเก้าอี้ไปและกลับ เพื่อประเมินความคล่องแคล่วและการทรงตัวเมื่อเคลื่อนไหว อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ นาฬิกาจับเวลา กรวย หรือสิ่งของที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สายวัด และเก้าอี้ สำหรับวิธีการทดสอบและคำสั่งทดสอบมีดังนี้ครับ วางเก้าอี้และวางกรวย ที่ตำแหน่งเริ่มต้นและจุดสุดท้าย ด้วยห่างกัน 3 เมตร ผู้ทดสอบนั่งบนเก้าอี้ เท้าวางราบกับพื้น มือวางบนต้นขา เท้าทั้งสองข้างวางอยู่หลังเส้นเริ่มต้น เมื่อจัดสถานที่พร้อมแล้วก็เริ่มทำการทดสอบได้ เมื่อได้ยินคำสั่งเริ่ม ให้ผู้ทดสอบลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินด้วยความเร็วปกติ เพื่อไปเดินอ้อมกรวย แล้วกลับมานั่งเก้าอี้ทันที จับเวลาตั้งแต่ลุกขึ้นจากเก้าอี้ และจนมาถึงนั่งเก้าอี้ บันทึกหน่วยเป็นวินาที ให้ทำการทดสอบทั้งหมด 2 ครั้ง จากนั้นบันทึกผล การบันทึกผลการทดสอบ บันทึกค่าที่ได้ทั้งสองครั้ง และเลือกค่าที่ดีที่สุด การแปลผลการทดสอบ หากใช้เวลามากกว่าหรือเท่ากับ 12 วินาที หรือทำไม่ได้ ให้ถือว่ามีความเสี่ยงล้ม